ยังเถียงกันไม่จบนะเรื่องทางอยู่ในโฉนดโฉนดอยู่ในทางอ่ะ เทศบาลอบตจะทำไงดีจะกันเขตยังไงดี นะจะยึดหลักไหนนะอ่าเมื่อพี่น้องประชาชนโต้แย้งบอกว่าเฮ้ย มันเป็นโฉนดของฉัน คุณไม่มีสิทธิ์มาทำถนนมาทำทางในที่ดินของฉันวันนี้อาจารย์ก็เลยไปค้นคำพิพากษาฎีกามาให้นะเพื่อสร้างความเข้าใจแบบง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับเจ้าหน้าที่ช่างรังวัดของกรมที่ดิน ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับหรือเป็นเจ้าของที่ดินเอง นายอำเภอผู้ใหญ่บ้านวันนี้ฟังนะครับ จะเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังเพราะเป็นเรื่องที่เจออยู่แทบทุกวันแทบทุกครั้งที่ไปทำการรังวัดที่ดินนะ แล้วถ้าเทศบาลไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนนี่เดือดร้อนมากๆแล้ว ไม่รู้จะพึ่งพาอาศัยใครล่ะครับเพราะผู้ที่มีหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาเนี่ย ไม่กล้าตัดสินใจคำพิพากษาฎีกานะครับเขาบอกว่าการอุทิศนะครับ ที่ดินนะครับ ให้เป็นทางสาธารณะนะครับเป็นการสละที่ดินให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำพิธีจดทะเบียน ไม่ไม่จำเป็นต้องไปโอนกันที่กรมที่ดินอะไรเลย ครับไม่ต้องมีพิธีการอะไรเลยนะแม้เป็นที่ดินในเขตโฉนดนะครับแม้เป็นที่ดินในเขตโฉนด ผู้ซื้อที่ดินก็ไม่มีสิทธิ์ในเมื่อไม่จดทะเบียนมันก็ไม่ปรากฏ หลักฐานในโฉนดให้เห็นทีนี้ปรากฏว่าพอในในข้อเท็จจริงนะครับได้มีทางสาธารณประโยชน์อยู่แล้วก็ถือว่าเจ้าของที่ดินได้อุทิศที่ดินส่วนนั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปแล้วฮะ เราไปซื้อต่อนะครับผู้ซื้อก็ไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน ในส่วนที่ได้อุทิศเป็นทางไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เราไปซื้อต่อเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์ไปมากกว่าเจ้าของเดิม แต่เราไม่รู้ไง ตอนที่เขาขายเขาไม่บอกนี่ครับ ว่ามีทางมีอะไรเอ้ยเดี๋ยวนี้เนื้อที่ไม่ครบนะไอ้ติดห้วยติดหนองคลองบึงเนี่ยอาจจะเนื้อที่น้อยกว่าเดิมแล้วเพราะเห็นมันพังเข้ามาทุกปีเลย เขาจะบอกทำไมล่ะครับเพราะบอกเขาบอกเขาเสียประโยชน์นะ เขาก็บอกเออตามโฉนดนี่แหละตามโฉนดนี่แหละเราก็จ่ายเงินตามโฉนดนี่แหละไม่มีความรู้นะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดอันนี้นะครับเจ้าของที่ดินนะครับไปฟ้องกรุงเทพมหานครนะครับว่าเอ้ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำถนนอะไรมาทำในที่ดินของเขานะครับเพราะเขาเป็นโฉนดของเขา ผู้ฟ้องคดีนะครับก็คือเจ้าของที่ดินนะครับได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ใช่ผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงดังกล่าว ไม่ต้องชำระภาษีบำรุงท้องที่ ก็คือที่ดินแปลงเนี่ยมันเป็นทางถนนที่เขาใช้กันไปมาทั้งแปลงแล้ว อาจจะเป็นแปลงคงเหลือในสมัยก่อนอ่ะไม่ได้ยกอ่ะยังเป็นชื่อคนอยู่ ยังเป็นชื่อคนอยู่ ครับทีนี้พอยังเป็นชื่อคนอยู่เนี่ย แต่สภาพจริงมาเป็นทางเดินเป็นถนนแล้วผู้ฟ้องคดีก็ไปฟ้องกรุงเทพมหานครนะผู้ฟ้องคดีจึงขอให้สำนักงานเขตตรวจสอบสภาพที่ดินนะครับ ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจสอบตรวจสอบสภาพที่ดินข้อเท็จจริงปรากฏว่าที่ดินพิพาทมีความกว้างสิบเมตรนะ ยาวประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรก็คือ ถนน ถนนกว้างสิบเมตรยาวสองร้อยกว่าเมตรเกือบเกือบสามร้อยเมตรนะ ปัจจุบันก็คือซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ก็คือซอยตัวซอยเลยนะ ได้มีการก่อสร้างปรับปรุงผิวทางแอสฟัลต์พร้อมรางวีและวางท่อระบายน้ำโดยสำนักงานเขตบางเขน เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้มีการบันทึกถ้อยคำประชาชนผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวจำนวนเจ็ดรายปรากฏว่า ได้ใช้เส้นทางนี้ผ่านเข้าออกมาเป็นเวลาสิบเก้าปีแล้ว โดยไม่มีผู้ใดสงวนสิทธิ์ เจ้าของที่ดินผู้มีชื่อในโฉนดก็ไม่เคยมาสงวนสิทธิ์อะไร ไม่เคยมาปิดกั้นหรือมาเก็บค่าผ่านทางอะไรก็ปล่อยให้ใช้อยู่อย่างนั้นนะครับหรือมาแสดงตัวเป็นเจ้าของนะครับ ก็มีการเปิดให้ใช้สอยตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน และสำนักงานเขตสายไหมได้เข้ามาปรับปรุง ระบบสาธารณูปโภคตลอดมา ก็มันเป็นถนนแล้วนะครับก็มีการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคตลอดมาเพียงแต่ว่า ในโฉนดมันยังเป็นชื่อของผู้ผู้ฟ้องคดีอยู่นะครับผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครต่อศาลปกครอง ว่าการก่อสร้างและวางท่อระบายน้ำในที่ของตัวเองนั้นน่ะตัวเองไม่ได้ไม่ได้อนุญาตนะทำโดยพลการนะ ขอให้พิพากษาให้กรุงเทพมหานคร กลับพื้นที่ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมหรือให้ชดใช้ค่าเสียหาย แล้วก็จ่ายค่าสินไหมทดแทน ศาลมาดูคำพิพากษานะครับศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยนะครับว่าแม้การบริจาคที่ดินบางส่วนของเจ้าของเดิมนะครับ จะไม่ได้ทำเป็นหนังสืออุทิศหรือจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อยกที่ดินให้เป็นถนนสาธารณะก็ตาม ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแต่การอุทิศที่ดินดังกล่าวให้เป็นถนนสาธารณะเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นหนังสืออุทิศหรือจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะ ครับประกอบกับประชาชนที่อาศัยบริเวณดังกล่าวก็ได้ใช้ถนนในที่ดินพิพาทเป็นทางเข้าออกมาเป็นระยะเวลาสิบเก้าปีแล้ว โดย ไม่มีผู้ใดสงวนสิทธิ์ปิดกั้นนะ เก็บค่าผ่านทางหรือแสดงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินบริเวณถนนในที่ดินพิพาท จึงฟังได้ว่าที่ดินพิพาทที่บริจาคให้เป็นถนน ครับได้ตกเป็นทางสาธารณะแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะครับ และทางสาธารณะดังกล่าวย่อมมีสภาพเป็นทางสาธารณประโยชน์ ที่ประชาชนใช้ร่วมกันนะครับตามมาตราหนึ่งสามสี่วงเล็บสองนะครับ ไม่สามารถ จะกลับมาเป็นของผู้ฟ้องคดีได้แต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของคำพิพากษาฎีกาของศาลยุติธรรมดูบ้างนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะนางสาวอุษาเนี่ยก็ได้ขายโฉนดที่ดินแปลงหนึ่งให้จำเลยนะครับ ซึ่งในขณะที่ขายเนี่ย จำเลยก็คือผู้ซื้อเนี่ยนะครับผู้ซื้อเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าที่ดินแปลงเนี่ยมีทางสาธารณะที่โจทก์ดูแลรักษาตัดผ่านโจทก์ก็คือเทศบาล ก็รู้ก็เห็นทางอยู่แล้วตอนที่ไปซื้อนะแต่จำเลยทั้งปรากฏว่าจำเลยทั้งสองก็ได้ร่วมกันสร้างรั้วคอนกรีตปิดทางฮะกั้นนะครับ ปรากฏว่า ทางเทศบาลก็มีหนังสือบอกกล่าวให้จำเลยเนี่ยเปิดทางฮะ จำเลยทั้งสองก็ไม่ยอมเปิดฮะ ทำให้ประชาชนในบริเวณที่ดินดังกล่าวไม่สามารถผ่านเข้าออกสู่ถนนสาธารณะตามปกติได้นะ ก็ได้รับความเดือดร้อนจากการปิดกั้นของจำเลยทั้งสองเป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์อันนี้จำเลยทั้งสองก็ไปซื้อมา ไปซื้อที่ดินมาแต่ว่าจ่ายเงินตามโฉนดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอไปดูในที่ดินจริง ก็มีทางประโยชน์อยู่แล้วนะครับ โจทก์ขอให้บังคับจำเลยทั้งสองรื้อรั้วอันนี้เทศบาลฟ้องนะครับ โจทก์ให้บังคับให้จำเลยทั้งสองรื้อรั้วคอนกรีตที่ปิดกั้นทางตามแผนที่สังเขปท้ายฟ้องและยอมให้ประชาชนสัญจรไปมาได้ตามปกติฮะ ถ้าจำเลยทั้งสองไม่ยอมรื้อรั้วนะครับโจทก์จะเป็นผู้รื้อเองฮะโดยให้จำเลยออกค่าใช้จ่าย จำเลยก็โต้แย้งสิทธิ์นะครับบอกว่าเอ้ยตอนเจ้าของเดิมคือนางสาวอุสานี่ไม่ได้ยินยอมนะไม่ได้ยินยอมให้ประชาชนผู้ใดมาใช้นะจะมาใช้สัญจรไปสู่ถนนสาธารณะโดย ไม่เคยขออนุญาตจากเจ้าของเดิมแต่อย่างใดนะครับ โจทก์ก็ไม่มีหน้าที่มาดูแลเพราะมันเป็นโฉนดของผมอขอให้ยกฟ้องนะครับ จำเลยฎีกา มาฟังคำพิพากษาฎีกานะครับ ประการแรกที่ต้องพิจารณาว่าทางพิพาทเป็นทางสาธารณะหรือไม่นะครับ ข้อเท็จจริงฟังได้ว่าทางพิพาทเกิดจากประชาชนใช้เดินฮะ เพื่อไปตักน้ำจากบ่อสาธารณะอันนี้เป็นแค่เป็นทางเดินไปตักน้ำจากบ่อสาธารณะ และเดินเข้าออก ไปเชื่อมกับถนนสาธารณะมาเป็นเวลานานหลายสิบปี ก่อนที่โจทก์จะสร้างถนนคอนกรีตบนที่ดินทางพิพาทนี้อ่ะต่อมาเทศบาลก็เอางบประมาณมาทำถนนคอนกรีตให้นะครับ โดยเจ้าของที่ดินในขณะนั้นนะครับ ไม่ได้มีการห่วงห้ามหรือสงวนสิทธิ์ใดๆนะครับแม้จะไม่ได้ความว่าผู้ใดอุทิศที่ดิน ทางพิพาทให้เป็นทางสาธารณะโดยตรงหรือโดยพิธีการ แต่เขาไม่ได้มีการสงวนห่วงห้ามหรือสงวนสิทธิ์ใดๆนะครับ ก็ต้องถือว่าอ่าดูนะก็ต้องถือว่า เจ้าของที่ดินเดิม ที่ทางพิพาทนี้ผ่านนะครับ ได้อุทิศที่ดินนั้นให้เป็นทางสาธารณะโดยปริยายเห็นไหม เพียงแต่เขามาทำถนนคุณก็ยืนดูเฉยๆไม่ได้สงวนสิทธิ์อะไรนะครับก็ต้องถือว่าเจ้าของถือว่าเราเนี่ยไอ้ที่ยืนดูเนี่ย อุทิศโดยปริยายไปแล้วนะครับ ทางพิพาทจึงตกเป็นทางสาธารณะแล้ว ฉะนั้นเมื่อจำเลยทั้งสองเพิ่งรับโอนที่ดินมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นเวลาภายหลังที่เจ้าของเดิมได้อุทิศทางพิพาทไปแล้ว แม้ทางพิพาทจะอยู่ในเขตโฉนดที่ดินของจำเลยทั้งสอง ทางพิพาทอยู่ในโฉนดนะครับ จำเลยทั้งสองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดเอาเป็นของตัวเองได้นะครับเท่ากับจำเลยจ่ายที่ดินจ่ายเงินค่าที่ดินส่วนนี้ฟรีฮะ